วีว่าบอร์ดเป็นวัสดุที่สามารถใช้งานก่อสร้าง และตกแต่งสร้างความสวยงามให้แก่บ้านและอาคาร หรือดัดแปลงใช้งานในรูปแบบต่างๆได้ โดยมีความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอก ทั้งยังติดตั้งง่าย สะดวก รวดเร็ว การออกแบบและเลือกใช้วีว่าบอร์ดและวัสดุอุปกรณ์ร่วมที่เหมาะสมแก่การใช้งาน อาทิเช่น ความหนาแผ่นวีว่าบอร์ด การเลือกโครงคร่าว การวางระยะห่างและการประกอบโครงคร่าว ตลอดจนการยึดติดตั้งแผ่น จะทำให้การก่อสร้างและตกแต่งทำได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ สวยงาม มีอายุการใช้งานยาวนาน และคุ้มค่ายิ่งขึ้น ความหนา ควรเลือกความหนาของวีว่าบอร์ดให้เหมาะกับการใช้งาน เช่น ความหนา 8-10 มิลลิเมตรสำหรับงานผนังภายใน 10-16 มิลลิเมตรสำหรับงานผนังภายนอก 20-24 มิลลิเมตรสำหรับงานประเภทพื้น การเลือกโครงคร่าวที่เหมาะสมกับวีว่าบอร์ดมีดังนี้ โครงไม้ เป็นโครงที่สามารถใช้งานกับวีว่าบอร์ดได้อย่างสะดวกง่ายดายที่สุด มีข้อควรระวังในการใช้งานน้อยที่สุด เนื่องจากขยับยืดหดตัวในทิศทางเดียวกับวีว่าบอร์ด ดังนั้นจึงเหมาะสมกับการใช้งานโดยส่วนใหญ่ทั้งภายในและภายนอกอาคาร โครงเหล็กชุบสังกะสีรูป C U และ Top Hat โครงประเภทนี้จะสามารถขยับตัวได้ปานกลาง เหมาะสมกับงานประเภทผนังและฝ้าเพดานที่ต้องการให้วีว่าบอร์ดขยับตัวได้ โครงเหล็ก light gauge รูป 4 โครงประเภทนี้ขยับตัวได้น้อย เหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษ หรืองานที่โอกาสในการยืดหดตัวของวีว่าบอร์ดมีน้อย โครงเหล็กกล่อง light gauge โครงประเภทนี้ไม่ขยับตัว เหมาะสำหรับงานพื้นมีวัสดุปิดทับ โครงคร่าวควรมีความหนา 2.3 ถึง 3.2 มิลลิเมตร วีว่าบอร์ดเป็นอีกทางเลือกที่สะดวกต่อการใช้งาน สามารถตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบการก่อสร้าง